เือกันกสังสเขียนเด่นย,ยตัวโอ๊ตกอตัวโอ๊ตอากมาก้ม่ลงมันมันีนมน่มันซอกขามือเจ็บอย่างไรอีกจัค่ะเพื่อนเนี่นยจันีตะยานสิบพั สวัสดีทุกคนอยู่นะคะทุกคนก็ซูเซาหนุงอูลองสารเนาะตอนนี้น้องอูสิไปตลาดเนาะทุกคนเนาะไปเอาภาพบรรยากาศตลาดเซาลองสารมาฝากทุกคนเนาะน้องอูตื่นบนทันจ้กมือไม่มีอูกระตื่นมาอีกเนาะนี่น้องอูยังเบลางวนนาซ้ำหน้องอูฟ้าไปตลาดเนาะเพราะว่ามันตลาดมันสิวายแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็เกือบจะหกโมงครึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเาไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะเมื่อคืนนี้น้องอูนอนดึกเนาะทุกคนเนาะก็เลยนอนบุบพอหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวเฮาวซิไปถ่ายบรรยากาศ ตลาดให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าตลาดล่องสานเป็นจังไงแล้วเนาะทุกคนเนาะไปาทุกคนเบิ่งบรรยากาศร,ระหว่างค่ะงามแห้งต้องตื่นเช้าเด้อเดี๋ยวสิเห็นบรรยากาศเน,ะนาะนอนเลยมากนี่บรรยากาศตอนเช้าก็สิประมาณนี้เนาะแต่ว่าคนเริ่มน้อยแล้วเพราะว่าจะลาดเริ่มว่ายอ่ะวันนี้ได้แอนมาคไายอ่ะ,อะเขาเปียกอยู่พี่นอ้อง นนเขาจะย้ายตลาล,ล่ะเดินวนเป็นมองเก้าละ่ะแล้วก็มองนี้เนาะเียนี่ก็คือเป็นตลาคือกันเนาะเขาจะสิ่ขายเขียมทางไบนี้อันนี้เขาจะเอื้นแถวว่าแถวในตัวเมืองเลยเด้นนี่เด้ออันนี้เขาจะสิขายกับเพียกขายอันนี้เนาะเดี๋ยวไปเบิง่งส่วนโซนนี้จะเป็นโซนขายพักขายปลา,ขา,ปาเข้าไปทางในนี้เนาะสิเิเ,ออเป็นจังได้ Nguyên mài cái bọn này Ui trời nè กำไรโลละเพีอย่างไรแสดงว่าปีนี้เด้อ่างไรก็ได้ก็ได้คายโลเด้อนี่ไอจันย์กว่่โทรไหเด้อตอนนี้ไม่มีเรียกนี่นะหมปากเข้าปากมาทางเด้อออปากมาตรงนี้เนาะมันมันนี่มันซอคามือเจ็บอย่างไรจันค่ะเดือน ะยันพาเนาะบอกออกก่อนบตจดเจ็บเลยเจ็บตัวซ่อครับตัวเคียดนี่ค่ะเดี๋ยวอาจารย์เอาหออนหนึ่งดู อ่ะมาทอวานเนาะีไปเนาะก็เลยเอาไก่ขวเบอ้น้อยนี่อ้ยเอาช่องลูนเนาะเอาตุ่นกระแนตุมไปสุกทบเสร์กัมีกัาเอาแล้วันไปตุมเออันนเอนี้ไปต้มเอา อจารเอาตัวเครียดนะขอเดะวงนึ่งทวงใดล่ะงนก็คือการสั่งเครียดเดี๋ยวโตอตัวโอเอ้าเเอาบูตัวโอดตินพันสอีสบาทสีมน พอดีมาพอดีเมื่เอาวะปันเดี๋ยวเอานี่เอาเลยแม่แม่เอาเลยลูกลูกได้แล้วเอาละมืานาก่อนพาทุกมือว่ะพาทุกมือแต่ว่ามือมีก็มีมือก็มีก็มือมีเออแม่ตรงนี้เลือกเดี๋ยวถุกเลยทำเกล็ดเส้น ได้คายดีได้ซีนงัวนี่มดไวทุกมือนีซีนมูซีนงัวคายดีเลยกันซีนอ้อเลตัวโอ๊ตละอันนี้โซนคายตา อันนี้เป็นป่าเด้ออันนี้อันนี้เป็นป่าเด้อเ <c oughs> เคยเห็นจากเรื่อง <c oughs> โซนนี้เป็นโซนขายผักอันนี้เป็นขายของกินซุกมาแนะมาข่าอยู่พี่วะ สาเงี่ยกันไขากับแม่ว่ะแ,แม่ค่ไยูพุน,อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาซือ้อไปไปยู่หักมาค <laughs> <ถ>่าไดี๋มาสิพันเอาเอาหนึ่งมัดโดียมาได้ก็ได้ด อันนี้อยจูบอ่ะกินโดนอ่ะอันนี้ยันถงเขาได้กหรอสิ่พันห้าพันเอาหนึ่งถงเอาแม่ของความของไปฑารว์เขาเออเอาถงหนึ่งกินมุมวดลายพวนเนาะไปเอามาเต้ซี่เด้อห้วยวะยูนาเออ ว่าเห็นกันดนแล้วเนาะจ้าเนาะยังคือเก้าให้ย่แล้วเออมาให้ยูนาโพแล้วเขียนจบโมเจ็ดเราเห็นกันเลยเนาะไฮ้ยููจะคนละูเออจบหลายปีมมีเงินน้อยค่อยก็ได้ โอเคขอบใจฮะประมเอนต้นเดือนสเดอ้าเอเออเออโอเคเออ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 เป็นเดอมีงมีพูดเอา โอ้ยเขาเปียกไงแอ็นนะเซลล์ขนาดคุณหน้านี่ก็ไปได้หูโอ้ยเหยี่ยมไว้เหยียมไว้อันนี้เป็น,ปนมแม่เนาะเห็ดไ,ไว้เนาะไวเอาบุชีดมือถือของชาวบานเรืองนึงนี่ทุกคน,นนี่เป็นเขาเปียกห้านในอแอนเนาะอยู่ตลาดใส่อยู่ตลาดรองซานคันว่าอันผู้ผู้ใดบรสะดวกมาหานี่ฮันไปหานยู่อ่นทางหน้าคุณเด้อมันอยู่ตลาดเก่านี่เข้ามาเซนนี้เนาะยุนาล้าไปเซนีหานเก่าอยู่ตาล่าไปเซนีเดี๋ยวหานไม่อยู่ตะอยู่เขาอยย้ายมาตลาดไม่พี่ แล้วอันข้าวเปียกอันนี้จะเป็นข้าวเปียกที่แปลว่าคนอยู่บ้านเฮาสิมัก,กินตอนเช้าทุกมือเนาะก็จะสิกินทุกมืออันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นเส้นใหญ่พันมือเองเด้ออันนี้คันเองตัดเส้นเองบ่ะไ้ซื้อเส้นย้นายมาทางเที่ยวแต่ว่าตอนเช้านี้งามแห่งในบรรยากาศนีหัวตื่นมาทานทุกมือจักมือเหรอนะมื้อนี้เอาฟ้าวตื่นมาคือว่านหน้าเบ่งเนาะเออตื่นนอนสวยเด้ตื่นนอนสวยเบ่งว่ะ ตุ้ยที่บอกเออตุ้ยกินห้าสิบกิโลเลยดิไม่นนอือห้าสิบโลแต่ว่าช่วงเดียอยวจอยอมีตอนช่วงไปเที่ยวมันจอยอยู่ประมาณสี่สิบแปดหลังจากกลับมาเทีย่ยวกันตุ้ยคืนกินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บเนี่ยมาแน่นี่อันนี้เป็น้านขายของกินซุกอันนี้นะนี่คนก็ชิญโยแย่โยแย่กันบรรยากาศกดะืนแหง มีกันเดนะจะมีคู่อ,อนอมีน้ำมูดอ่รอดอันนี้ดีแล้วพิซซ่าดีะานะตนี้่ไปทกาตลาดนี่คือเครื่องปรุงต้องปรุงก่อน ถงนึกว่าถ้าหันไวเอ็นเงินดูประเดี๋ยน้อง2ิบพันสองถงยี่สิบบาทสิบพันสองถงยี่สิบบาทสิบพันเดี๋ยวมหนาาหล,าาหลาเตีเ แ <Thank> ทงคิวขอบใจเด้อนี่ตอนนี้บรรยากาศตลาดเริ่มวายแล้วแถวโซนนี้ก็มีเนาะแต่ว่ามันจะเป็นขายแค่ผักตัวนี้น,นี่สิมากินอันนี้อ่าอันนี้ขายอะไรก่ออันนี้สามพันเฮาสิกินข้าวปลาปลาเออเอาปิ้งให้เขาเด้เอาอีตู่ อีลูอีตู้นี่หมายของว่าเนี่ยเดย์อีตู้อ่ะเอาตัวเดียวอ่ะเอออีตู้อันตัวไหมคันท่าอันนี้ดิอีลูลู้ไปว่าอันเออลู้ไปว่าอันเนาะโอเคเอาคันท่าตัวงัอะเลยกับอีตู้เออคันคนเดย์คนกับอีตู้เออ สมพพค่อยไปว่ายุ่งำเนียกกับเจ้าหัวเลยเนาะเอาอีตูกันได้อีลังกันได้เอออีลังเนาะเออเอาอีตู้เนะเออเอาอีตูอ้ต <laughs> <laughs> อันนี้เข้าป่าเด้อสิขายอยู่อ่ะนาสมูสสอนล่องซานาขายตอนเชร้านี่แล้วก็ตอนแรง,งของคนที่มีเต้าหู้ เต้าหู้กรและะ้วก็เต้าหู้น้ำและะ้วก็บมังอึน้ำมังอึเนาะแก่มังอึอันนี้นี่คนโซนเท่าม้งสชมาก,กินแห้งตอนนองอู้วันไปเฮยียนยู่เวียงมีมู่คนมง้งได้กินอันนี้ตลอดเป็นแซบได้หวานหวานต้มมังอึต้มมังอ,อึใส่น้ำอันนี้กินแล้วกินกับข้าวเจ้าอันนี้เฮ็ดจากอันเดออันนี้นะอัน,นตัวแม่จำเ้ยข้าวเจ้า,า,เ,จาเออเขาคิดว่ามันต้นมาโดยตลอด อันนี้ข้าวเหนียวพ้ายามกินเจี้ยงต้องเฮ็ดหลายเนาะอ,อันนี้เป็นตลาดลองซานแต่ว่าตอนตลาดเก่าอยู่พุทธอันนี้ย้ายมาตลาดใหม่น่ะ ขายเมื่อทุกมือว่แม่เวลาแน่แล้วม,มันก็นสิพองๆหน่อนี้เนาะยี่งแตกแล้ว <c oughs> เี่ฮากไปตลาดมาเนาะทุกคนเนาะได้ตัวโอดเนาะทุกคนเนาะอันนี้บูมแม่โตเครียดเลยทุกคนเลยตัวโอดทุกคนเพิ่งซื้พันยี่สิบบาทเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นหอยเนาะที่น้องอูซื้อมาจักตุ้ยจับกจ้อยโหเดี๋ยวจะเอาไว้เอาที่พอซูแม่กินเมลรงเนาะเดี๋ยวอันนี้จะเฮ็ดอ่าอันนี้น่าจะเฮ็ดป่นแล้วก็ลวกพักนิทาเมที่น้องอูซื้อข้าวเปียกมาสองถุงเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศตอนเช้ายุตธราชล่องซานกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้ายู่ที่เมืองล่องซานเนาะตลาดก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในหลายเติมเนาะทุกคนเนาะส่วนหลายอะ่ะขาเจ้าจะย้ายตลาดเก่าไปตลาดใหม่เนี่ยมองนั่นก็คืออ่าของยู่ของกินอีกอย่างกันยังหลายคือเก่าตามที่ทุกคนเห็นเนาะไปเมื่อนี้ก็คือเห็นซีนหมูป้าเนาะเป็นโตโลนิงเจ็ดสิบห้าพันลกกสซีมีอาอาขาเจ้าวัน ขายสินหมูสินงัวแล้วกับปลาแล้วกับเป็ดไก่แล้วกับพักเนาะแล้วก็เป็นอาหารกินตอนเศร้าก็คือเป็นพวกข้าวเปียกขาย้าวอีหยงค่ะเนาะก็คืออันนี้น้องอู้ก็ไปเอาบรรยากาศตอนเศร้ามาฝากทุกคนเนาะบรรยากาศยู่วอ่ะตอนเศราศ้ศรายุ่ที่เมืองล่องซานเนาะกะท้าไ่ได้ไปได้มาเมืองล่องซากนกะลองมาแวะมาเที่ยวเบิ่งเนาะทุกคนเนาะตลาดกะเป็นตลาดเี่เป็นตลาด,น,น,ลาดน,น้อยๆที่แบบว่าอากะเจ้ากับอัน ขายเดยวพวกประเภทอาหารบ้นบานๆคันท่าเขาไปตลาดตอนเศ้ากะอาหารก็จะอีกอแบบนึ่งถ้าไปตอนแรงกะจะมีพวกประเภทอ่ะนอไม้ที่เขาเจ้าไปหานํเทิงพูหรือว่าเป็นหวายอย่างท่านมาขายอีกเนาะแต่ว่าส่วงอ่ะนี่ก็เขาฤดูหนาวแล้วนะทุกคนเนาะก็สิมีพวกมะคอกมะแค่นไม่อย่างมาเนาะตอนนี้ก็คืออ่าอูมาวัดเฮือนแล้วเนาะพ่อก,กับแม่่บยู่เฮือนเด้อพ่อก,กับแม่ไปไปสวนเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านเนาะ หน้าบ้านหลังบ้านน้องอูเนาะมี่วงนี้บรรยากาศพอดีงามเลยทุกคนเดี๋ยวน้องอูขอตัไปแต่งกินท้าพ่อกับแม่ก่อนนอนล้วกันอ่าน้องอูสิฮหดคลิปอยู่ใส่ไปใส่จังใดกะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครเป็นกำลังใจให้น้องอู้คลิปต่อไปเด้อสสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย